สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ คือวันจันทร์ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเราสองคนค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ก็ดูไม่ค่อยสู้ดีแล้วนะคะ ดังนั้นต้องมาเกาะติดสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันสักหน่อยละค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของนโยบายการเงินโลก ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยหลายฝ่ายกังวลใจนะคะ ว่าจะไม่สามารถปราบเงินเฟ้อได้ ซึ่งล่าสุดค่ะปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนั้นกลายเป็นปัญหาที่ทางด้านของสถาบันการเงินทั่วโลกให้ความสำคัญนะคะ และก็แนะนำให้การทางด้านของธนาคารกลางต่างๆนั้นมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อจัดการเงินเฟ้อให้อยู่หมัดด้วยละค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ มีการเปิดเผยออกมาค่ะ จากทางด้านของ BIS หรือว่าธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ได้ออกมาเรียกร้องให้ธนาคารกลางทั่วโลกเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย พร้อมเตือนว่าเศรษฐกิจโลกในขณะนี้กำลังอยู่ในจุดที่สำคัญ เนื่องจากหลายประเทศกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการควบคุมเงินเฟ้อ โดย BIS ระบุบอกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมานะคะ แม้จะขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเงินเฟ้อในหลายประเทศเศรษฐกิจชั้นนำนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงมาก ต้นทุนการกู้ยืมที่พุ่งสูงขึ้น กลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ธนาคารล้มละลายครั้งใหญ่ นับตั้งแต่วิกฤตการเงินเมื่อ สิบห้า ปีก่อน โดยประเด็นดังกล่าวนั้นสะท้อนให้เห็นว่าณปัจจุบันนี้เศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญค่ะ สิ่งที่ต้องทำในขณะนี้ก็คือนโยบายการเงินเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านเงินเฟ้อและต้องใช้ควบคู่ไปกับนโยบายด้านการคลังด้วย โดยทางด้านของนายคลาวดิโอ โบริโอ หัวหน้าฝ่ายการเงินและเศรษฐกิจของ BIS ระบุบอกว่า ความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะก่อตัวขึ้นอีกนั้นมีเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าธนาคารกลางอังกฤษและนอร์เวย์จะขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มันสะท้อนและตอกย้ำว่าธนาคารกลางต่างๆนั้นมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหานี้ ยิ่งอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นนานเท่าไหร่การใช้นโยบายควบคุมด้านการเงินนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากยิ่งขึ้น
ถือว่าเป็นการย้ำเตือนนะคะถึงความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกได้นั่นเองค่ะ แต่มองย้อนกลับไปคุณผู้ชมคะถ้าหากย้อนกลับไปตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
จะเห็นว่าจีนเนี่ยสวนทางกับแนวคิดนี้เพราะว่ามีการทยอยลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพราะว่าต้องการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจประคองตัวเองหลังจากยุคโควิดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และล่าสุดสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนออกมาจากการที่ เอส แอนด์ พี นะคะบอกว่าหั่นแล้วค่ะหั่น จี ดี พี ของจีนปีนี้เหลือเพียงแค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอส แอนด์ พี Global ปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ ระบุว่าตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ในปีนี้หรือว่าปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นตัวเลขที่ลงมาจากตัวเลขคาดการณ์เดิมนะคะ ที่เคยบอกไว้ที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประเมินนะคะว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวต่อไป แต่ยังไม่สอดคล้องกันในแต่ละภาคส่วนค่ะ โดยหลักฐานล่าสุดก็คือการลงทุนและภาคอุตสาหกรรมที่ชะลอตัวลงอย่างมาก ทั้งนี้ เอส แอนด์ พี ถือเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือรายแรกเลยนะคะ ที่ออกมาปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Goldman Sachs ได้ปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้เหลือ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากระดับเดิมคือ หกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความเชื่อมั่นที่อ่อนแอ และความกังวลเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ ที่ทรุดตัวลงมากกว่าที่คาดการณ์เอาไว้
พอพูดถึงเศรษฐกิจจีนนะคะ แน่นอนว่าหลายฝ่ายจับตากันเป็นพิเศษ ตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างอ่อนแรงนะคะ แต่ยังมีมุมมองเชิงบวกว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีผลนะต่อราคาน้ำมันนะคะคุณแนส มาดูกันค่ะสำหรับประเด็นดังกล่าวนะคะ มีการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของตลาดน้ำมันโลก หลังจากช่วงที่ผ่านมาค่ะ พอมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอของจีนออกมาทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นค่อนข้างผันผวน แล้วก็เป็นแนวโน้มของการปรับตัวลดลงนะคะ ล่าสุด ซี อี โอ ของอารามโคระบุบอกว่า ณ ปัจจุบันนี้ปัจจัยพื้นฐานของตลาดน้ำมันโลกยังคงแข็งแกร่งค่ะ ซึ่งจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งปีนี้แหละค่ะ โดยทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายอามีนฮัสซัน นัสเซอร์ ซี อี โอ บริษัทอารามโค บริษัทน้ำมันของรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย ได้ระบุถึงการประชุมนะคะในเวทีด้านพลังงานเอเชีย ที่จัดขึ้นโดยปิโตรนัสของบริษัทน้ำมันของรัฐบาลมาเลเซียว่า เขามองว่าปัจจัยพื้นฐานตลาดน้ำมันโลกนั้นยังคงแข็งแกร่งต่อไปตลอดทั้งปีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงด้านภาวะเศรษฐกิจถดถอยในหลายประเทศสมาชิกในกลุ่ม โอ อี ซี ดี แต่เชื่อว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาไม่ว่าจะเป็นจีนและอินเดีย จะเป็นอุปสงค์ที่แข็งแกร่งช่วยทำให้ความต้องการใช้น้ำมันนั้นเติบโตมากกว่า สอง ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ โดยถ้าเราไปอ้างอิงนะคะ สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์จะเห็นได้ว่า year to date ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบัน ปรับตัวลดลงไปกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากที่อัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นหรือเป็นขาขึ้นนั้น ไปกระทบความต้องการใช้น้ำมันของนักลงทุน ในขณะที่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนก็ชะลอตัวลง หลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลภาคการบริโภค ภาคการผลิต และตลาดอสังหาริมทรัพย์ ที่ชะลอตัวมากกว่าที่คาดการไว้เป็นเวลาหลายเดือน
ค่ะ ฟังข่าวดูน้ำมันแข็งแกร่ง
อืม
ดอกเบี้ยขาขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่คนจับตากันอยู่คือเรื่องของตลาดเงินนั่นเอง
ค่ะ
ช่วงนี้ค่าเงินในภูมิภาคของเราอ่อนค่าลงแม้กระทั่งบาทไทยก็อ่อนลงไปทะลุ
อืม
สามสิบห้า บาทกว่าต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะ
ค่ะ
หรือจะเป็นเงินหยวนของจีน แล้วก็เงินเยนของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ล่าสุดทางการญี่ปุ่นออกมาส่งสัญญาณแล้วนะคะ ว่าอาจจะเข้าแทรกแซงตลาด เอฟ เอ็กซ์ หลังจากที่ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วค่ะ คนที่เผยเรื่องนี้นะคะคือนายมาซาโตะคันดะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นค่ะ เปิดเผยว่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้ สะท้อนให้เห็นว่าเงินเยนกำลังเคลื่อนไหวเพียงด้านเดียวและรวดเร็ว โดยการแสดงความเห็นดังกล่าวมีขึ้นนะคะ หลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐพุ่งขึ้นแตะระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เยน ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนเลยค่ะ เมื่อนักข่าวถามคุณคันดะถึงความเป็นไปได้นะที่ทางการญี่ปุ่นนั้นจะเข้าไปแทรกแซงตลาดปริวรรตเงินตราอีกหรือไม่ นายคันดะก็บอกค่ะว่า เรายังไม่ตัดทางเลือกใดออกไป นี่แหละค่ะเป็นการส่งสัญญาณมาแล้วนะคะ ทั้งนี้การอ่อนค่าของเงินเยนสะท้อนให้เห็นถึงส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นที่ปรับตัวกว้างขึ้น นอกจากนี้ค่ะ เงินเยนก็ยังอ่อนค่านะคะเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรด้วยเทรดเดอร์มองว่าการที่เงินเยนร่วงลงใกล้ระดับทางจิตวิทยาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เยนต่อดอลลาร์อาจจะกระตุ้นให้ทางการญี่ปุ่นเข้าไปแทรกแซงตลาด โดยการทุ่มเงินซื้อเงินเยนและเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อยับยั้งการอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วของเงินเยนนั่นเองค่ะ โดยนายคันดะก็บอกนะคะว่าเงินเยนที่ผันผวนมากเกินไปนั้นไม่ดีต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าญี่ปุ่นนั้นจะเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของเงินเยนอย่างใกล้ชิดและระมัดระวังค่ะ
จริงๆ ถ้าเรามองความเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีมุมมองในกรณีของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้เหมือนกัน ว่าอาจจะถึงจุดพลิกกลับนะคะ คือจากแข็งค่ามากๆ อาจจะกลับมาอ่อนค่าได้ แต่มันไม่น่าใช้ได้กับเงินเยนนะคะ ถึงดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า แต่ว่าเงินเยนที่ยังใช้นโยบายการเงินแบบสวนทิศสวนทางกับตลาดโลก ก็ยังคงผลักดันทำให้ทิศทางของค่าเงินเยน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะถูกแทรกแซงก็จะพลิกกลับมาอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องละค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆรอบโลกเรานำมาฝากกันในช่วง World Roundup ค่ะ และพักกันสักครู่นะคะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยทำจุดต่ำสุดใหม่จะวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ค่าเงินรูเบิลของรัสเซียเปิดตลาดที่ระดับต่ำสุดในรอบ สิบห้า เดือน เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ หลังเกิดเหตุกลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์ก่อกบฏในรัสเซีย นำโดยนายเยฟกินี ปริโกซิน ได้ล่าถอยออกจากเมืองรอสตอฟออนดอนทางภาคใต้ของประเทศรัสเซียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะล้มเหลวแต่ก็สร้างข้อสงสัยเกี่ยวกับการรักษาอำนาจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย บริษัทเมตาของสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ได้ตกลงกันที่จะทำ Stress Test ในเดือนกรกฎาคม เพื่อตรวจสอบว่าเมตาปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านคอนเทนต์ออนไลน์ของ อี ยู มุ่งเป้าไปที่การดูแลคอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กได้หรือไม่ หลังจากที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ เมตาจะต้องแสดงมาตรการที่วางแผนไว้เพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านคอนเทนต์ออนไลน์ของ อี ยู มิฉะนั้นจะเผชิญกับการลงโทษอย่างหนัก อินโดนีเซียผู้ผลิตน้ำมันปาล์มรายใหญ่ที่สุดของโลก ได้ประกาศเพิ่มสัดส่วนการผสมเป็นไบโอดีเซลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่สัดส่วนดังกล่าวยังไม่ได้ดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบในบางพื้นที่ พร้อมเตรียมแผนเพิ่มสัดส่วนการนำน้ำมันปาล์มไปผสมเป็นไบโอดีเซลที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ บี สี่สิบ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันดิบ บริษัท News Corp ออสเตรเลียระบุว่าการท่องเที่ยวออสเตรเลียเตรียมเปิดตัวแคมเปญ Come and Say G Day โดยมีมาสคอตคือเจ้าหญิงจิงโจ้รูบี้หรือ Ruby the Roo ในงานอีเวนต์ณเมืองเฉิงตูแห่งมณฑลเสฉวนในสัปดาห์นี้ เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากจีนกลับมาสู่ออสเตรเลียอีกครั้ง หลังจากช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจำนวนผู้โดยสารของเที่ยวบินระหว่างออสเตรเลียจีนเพิ่มขึ้นสู่ระดับราว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ มาตรวจสอบภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะ วันนี้ ปรับตัวลดลงมากว่า ยี่สิบ จุดนะในช่วงปิดตลาดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านอาจจะกังวลใจค่ะ และจะรักษาพอร์ตการลงทุนอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของคุณธกฤษชาติเชิดศักดิ์นะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ คุณธกฤษคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธกฤษคะคำถามแรกเลยวันนี้หุ้นไทยของเรา
อืม
ร่วงลงไปอย่างหนักสร้างจุดต่ำสุดใหม่ด้วยนะคะ คุณธกฤษมองว่าปัจจัยอะไรที่เป็นตัวกดดันเรื่องนี้คะ
ครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยนะครับปรับลงนะครับสอดคล้องกับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะครับโดยเฉพาะฝั่งเอเชียเหนือ หลักๆจริงๆถ้ามาดูเนี่ยตลาดหุ้นจีนฮ่องกงวันนี้ก็เสียโมเมนตัมในทางเดียวกันนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยระยะถัดไปเนี่ยผมว่าในฝั่งเอเชียเนี่ยจริงๆอย่างจีนน่าจะมีปัจจัยหนุนจากความคาดหวังว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งในฝั่งของบ้านเราเนี่ยนอกจากปรับลงตามเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยนะครับมาดูหุ้นที่ปรับฐานนะครับแล้วก็กดดัชนีหลักๆเลยก็คือในฝั่งของกลุ่มพลังงานนะครับได้เล็งตั้งแต่กลุ่มหุ้นต้นน้ำนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่กดดัชนีนะผมว่าส่วนหนึ่งก็คือภาพของความกังวลเรื่องประเด็นเรื่องการเมืองนะครับในบ้านเราที่ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยยังรอนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามผมว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับค่าเงินบาทในช่วงครึ่งเช้าที่อ่อนค่าเนี่ยนะครับทำให้ภาพวันนี้เนี่ยช่วงปิดตลาดเนี่ยถ้ามาดูเนี่ย player ที่ขายสุทธิก็คือกลุ่มต่างชาติที่ยังไม่คงยังคงชะลอการไหลเข้าในส่วนของบ้านเราครับ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันปิดโอกาสของ Windows Dressing หรือเปล่าคะคุณธกิจ เพราะว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดหวังกันว่าในช่วงของปิดสิ้นไตรมาสที่สองนี้บรรยากาศการลงทุนน่าจะคึกคักกลับมาได้อะค่ะ
จริงๆผมว่าอาจจะต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะว่าช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจริงๆความคาดหวังเรื่อง window dressing เนี่ยนะครับน่าจะยังคงเป็นประเด็นที่ผมมองว่าน่าจะยังมีอยู่เพราะว่าภาพของหุ้นที่ลงในช่วงนี้เนี่ยนะครับข้อสังเกตก็คือหุ้นที่เป็นขนาดคือขนาดเล็กเนี่ยจะปรับฐานแรงนะฮะส่วนหุ้น Big Cap นะครับตัวที่พื้นฐานยังดีเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่ยังลุ้นในส่วนของตัว window dressing ครับ
ค่ะ ถ้าเรามองว่าเราลุ้น Window Dressing ได้ แต่ว่าหลังจากนี้ไปล่ะคะ หลังจากไตรมาสที่สองไปแล้วเข้าสู่ไตรมาสที่สาม ทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไป แผนในการลงทุนควรจะเป็นอย่างไรดีคะ
จริงๆผมยังมองบวกนะครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นในช่วงไตรมาสที่สามนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยผมว่าปัจจัยหนุนยังคงมาจากวงจรดอกเบี้ยนะครับที่น่าจะยังคงเห็นภาพของปลายทางถึงแม้มองมุมมองตลาดเนี่ยอาจจะคิดว่าทางเฟดนะครับทางยุโรปเนี่ยน่าจะยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแต่ตรงนี้เราเห็นตัวเลขตั้งแต่เงินเฟ้อทั้งในฝั่งสหรัฐอเมริกายุโรปที่เริ่มปรับตัวลงนะครับประกอบกับในส่วนของ indicator เนี่ยนะครับเราเห็นภาพของราคาพลังงานที่เริ่มปรับตัวลงแล้วเนี่ยนะครับเรามองว่าเงินเฟ้อมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงนะครับน่าจะทำให้วงจรดอกเบี้ยในฝั่งของประเทศพัฒนาแล้วน่าจะเป็นปลายทาง อันที่สองนะครับผมยังเชื่อว่าภาพของเศรษฐกิจทั้งในฝั่งประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับภาพของการเกิด recession เนี่ยนะครับเรามองเป็น mild recession ก็คือคงไม่ได้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบรุนแรงนะครับน่าจะทำให้ภาพของตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยพอประคองตัวได้เช่นเดียวกับในฝั่งของจีนนะครับเรายังเชื่อว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการเติบโตน่าจะเด่นกว่าครึ่งปีแรกนะครับเพราะว่าในส่วนของมาตรการกระตุ้นเนี่ยเราเริ่มเห็นในฝั่งของรัฐบาลจีนเนี่ยออกมากระตุ้นตั้งแต่การให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีบุตรมากขึ้นนะครับผ่านแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมาตรการกระตุ้น อี วี นะครับที่เพิ่งต่อไปอีกสี่ปีนะครับแล้วก็ที่จะออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะฟื้นตัวเด่นในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของบ้านในส่วนของภายในประเทศเนี่ยนะครับผมมองว่าภาพของประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับน่าจะสามารถมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมสรุปนะครับสามประเด็นตรงนี้ที่เป็นประเด็นหลักเนี่ยน่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับแกว่งตัวขึ้นต่อได้ครับ
เรามองกรอบไว้ยังไงบ้างคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทำจุดต่ำสุดใหม่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเปิด downside ด้วย กรอบ downside มองว่าจำกัดไหมและโอกาสของการขึ้นไปเนี่ยเรามองแนวต้านด้านบนอยู่สักประมาณเท่าไหร่คะ
ครับในส่วนของกรอบเดือนก่อนนะครับเรามองว่า โลของรอบนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ทำจุดต่ำสุดใหม่ที่หนึ่งสี่แปดหกเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ในมุมมองของเราเราคิดว่าแนวรับนะครับจะอยู่ที่บริเวณหนึ่งสี่ห้าห้านะครับน่าจะเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ส่วนแนวต้านเนี่ยผมยังมองระยะสั้นก็คือหนึ่งสี่เก้าหนึ่งที่เพิ่งหลุดมานะครับแล้วก็กรอบเดือนเนี่ยนะครับเรายังคิดว่าบริเวณหนึ่งห้าห้าห้าจะเป็นแนวต้านสำคัญครับ
ฟังดูมีมุมมองเชิงบวกทั้งเรื่องของมาตรการจีนในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก็การเมืองบ้านเราที่น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณธกิจคะ แล้วกลยุทธ์ในการลงทุนที่ที่อยากจะฝากเอาไว้หรือว่า top pick ด้วยในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ คือต้องยอมรับว่าช่วงนี้ตลาดเนี่ยนะครับน่าจะยังคงเป็นลักษณะคือแกว่งตัวลงครับหลังจากที่โมเมนตัมเนี่ยในระยะสั้นเริ่มเสียนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้คงต้องตั้งรับนะครับ ภาพของประเด็นต่างๆเนี่ยนะครับผมมองว่ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับมุมมองเนี่ยอย่างที่ได้เรียงไปเมื่อกี้ก็คือยังมองบวกอยู่นะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยในเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับผมมองว่าอาจจะต้องเน้นในส่วนของหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะนะอย่างเช่นหุ้นที่มีกระแสเชิงบวกจากประเด็นเรื่องเซ็ตห้าสิบนะครับผมมองว่า top pick เนี่ย เรายังแนะนำตัววานะครับก็มองว่าในส่วนของตัววาเนี่ยเพิ่งประกาศเข้าเซ็ตห้าสิบไปแต่จะ effective ในช่วงสิ้นเดือนนะครับประกอบกับในส่วนของกระแสการย้ายฐานการผลิตนะครับในส่วนของเม็ดเงิน เอฟ ดี ไอ ที่น่าจะฟื้นตัวในอัตราเร่งนะครับแล้วก็ในส่วนของภาพของจีนนะครับที่เรามองว่าน่าจะฟื้นตัวก็จะบวกกับกลุ่มนิคม แล้วก็ประเด็นเรื่อง geopolitics risk นะครับในส่วนของประเด็นที่เกิดขึ้นในฝั่งเอเชียเนี่ยผมมองว่าน่าจะยังคงมีปัจจัยหนุนทำให้ flow เนี่ยไหลเข้ามาลงทุนในฝั่งของบ้านเรานะก็มองไปที่ตัวที่ปัจจัยบวกเฉพาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองไปที่กลุ่ม defensive อย่างตัว Advance นะครับก็มองคล้ายๆกันก็คือภาพของประเด็นเรื่องวงจรดอกเบี้ยที่เป็นปลายทางนะครับในส่วนของตัวปันผลนะครับที่ค่อนข้างจะคาดหวังได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็มองไปที่สองตัวนี้ครับในส่วนของ top pick
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่คุณธกิจให้ไว้นะคะ จากกรุงศรีพัฒนาสิน ซึ่งยังมองว่าในช่วงไตรมาสสามนะ นักลงทุนไทยยังคงมีความหวังนะคะ หลายๆปัจจัยละค่ะที่จะช่วยสนับสนุนนะคะ ทั้งเศรษฐกิจไทย ทั้งเศรษฐกิจจีนเองด้วยนะคะ พอพูดถึงเรื่องของจีนค่ะคุณเนส เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่า
ค่ะ
มีการจัดงานประชุมครั้งใหญ่นะคะ ของนักธุรกิจไทยและก็จีน มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วันนี้ Money Today นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูงานใหญ่ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ พูดถึงการประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งทางภาครัฐและเอกชนนะต่างโชว์ความพร้อมและศักยภาพ และบอกเลยค่ะว่าไทยนี่แหละค่ะ ยุทธศาสตร์สำคัญในการเชื่อมสู่อาเซียนค่ะ นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ ในฐานะนายกสมาคมนักธุรกิจชาวจีนพ้นทะเล แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และประธานกิตติมศักดิ์ผู้ทรงเกียรติหอการค้าไทยจีน ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลก ครั้งที่ สิบหก นะคะ ภายใต้ธีม ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยภูมิปัญญานักธุรกิจจีนค่ะ ระบุถึงความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยว่าจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียน และมีศักยภาพในการเติบโตสูง โดยทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ได้ลงทุนที่ไทยเป็นฐานการผลิตหลัก จึงหวังว่านักลงทุนชาวจีนพ้นทะเลทั่วโลกจะพิจารณามาลงทุนที่ไทยค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี หรือเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก พร้อมกับชักชวนนักลงทุนชาวจีนพ้นทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ นักลงทุนรุ่นใหม่ให้มาลงทุนในประเทศไทยค่ะ ขณะที่นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะกล่าวว่า ไทยพร้อมยกระดับความสัมพันธ์สองประเทศในทุกมิติ จะตั้งคณะทำงานไทย เพื่อศึกษาการขยายการลงทุนของจีนมายังไทย พร้อมย้ำให้นักลงทุนจีนมั่นใจ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล เพราะว่าภาคเอกชนไทยเข้มแข็งมาก และเศรษฐกิจไทยมีศักยภาพในการเติบโตค่ะ ส่วนทางด้านของนายเมธีสุภาพงศ์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้ คาดการณ์ว่าปีนี้จะขยายตัวสู่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เงินเฟ้อชะลอตัวล่าสุดพฤษภาคมลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในประเทศที่กำลังพัฒนาและเกือบต่ำที่สุดในโลก สะท้อนถึงความสามารถในการจัดการเงินเฟ้อได้ดีกว่าประเทศอื่นค่ะ ขณะที่นายชาติสิริโสพลพนิษฐ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะคะ บอกว่าสำหรับไทยจีนถือว่ามีความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นตลอดกว่าร้อยปีที่ผ่านมาค่ะ จีนถือเป็นคู่ค้าหลักที่มีความร่วมมือเชิงพาณิชย์ วัฒนธรรม รวมถึงการร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้ากับฮ่องกงในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ จะเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จะเป็นประตูเชื่อมต่ออาเซียน มองไทยมีเสถียรภาพ และจะเป็นฐานลงทุนสำคัญ เป็นประตูแห่งโอกาสช่วยขยายธุรกิจไปสู่ทั่วโลกได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเวทีการประชุมที่น่าสนใจนะคะได้แสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยนะคะและได้รับการตอบรับที่ดีจากนักธุรกิจชาวจีนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะไปติดตามกันต่อนะคะวันนี้มีแถลงด่วนค่ะคุณแนสเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น
ค่ะ
STARK นะคะเชื่อว่าหลายๆคนติดตามกันเพราะว่าสร้างความเสียหายจำนวนนับหลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของกลต.และก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการแถลงข่าวด่วนเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานนะคะที่จะจัดการในเรื่องของ STARK ในขณะเดียวกันตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการระงับนะคะการซื้อขายหุ้นโดยจะมีผลค่ะในสุดสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องนี้ค่ะมีการเปิดเผยนะคะจากนายธวัชชัยทิพยโสพลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกลต.เปิดเผยว่ากรณี STARK กลต.มีการดำเนินการอย่างเต็มที่ภายใต้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโดยสั่งให้บริษัทที่เกี่ยวข้องนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลค่ะขยายขอบเขตการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมและได้แจ้งเตือนนักลงทุนรวมถึงได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดโดยจากการตรวจสอบทางกฎหมายหากพบว่ามีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดก็จะมีโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดทุจริตรายอื่นที่มีโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบ ปีแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องรายใดบ้างโดยหลังจากนี้กลต.ยังมีกำหนดแนวทางในการยกระดับการกำกับดูแลการเปิดเผยข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนและเสริมสร้างบทบาทหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้น ด้านคุณภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่า ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นั้นไม่ได้นิ่งนอนใจในการปรับกระบวนการการทำงานนะคะ โดยมีการปรับกระบวนการและปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างๆ ทั้งในด้านบริษัทจดทะเบียน การซื้อขาย และยกระดับการกำกับดูแลตลอดทั้งกระบวนการตั้งแต่การรับหลักทรัพย์ การดำรงสถานะ จนถึงการเพิกถอน ผสานความร่วมมือเชิงรุกเพื่อลดโอกาสการเกิดกรณีเช่นนี้อีกในอนาคตค่ะ ในขณะเดียวกัน ได้มีการประกาศหยุดซื้อขายหลักทรัพย์ของบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชน โดยวันสุดท้ายคือ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอส พี หุ้น STARK ในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ ในขณะที่ทางด้านของคุณสิริพรสงบธรรมเลขาธิการสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย ระบุว่าสมาคมได้เปิดให้ผู้ลงทุนหุ้น STARK ลงทะเบียนเพื่อดำเนินคดีแบบกลุ่ม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ลงทะเบียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่พันหกสิบสาม ล้านบาท หลังจากนี้สมาคมจะนำข้อมูลของผู้เสียหายมาตรวจสอบเบื้องต้น และให้ความรู้ในการฟ้องคดีแบบกลุ่มต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านของคุณศักดาพงษ์เจริญยงกรรมการผู้จัดการบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัดกล่าวว่า ทริสเรตติ้ง ได้ปรับปรุงขั้นตอนในการคัดกรองผู้ออกตราสารใหม่ให้เข้มงวดมากขึ้น เพิ่มความระมัดระวังสำหรับผู้ออกตราสารที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ด้วยวิธี backdoor list ด้วยวิธี backdoor listing โดยผู้ออกตราสารที่ไม่มีประวัติในการสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง หรือเน้นการสร้างการเติบโตจากการซื้อกิจการอื่น รวมถึงจะหลีกเลี่ยงการจัดอันดับความน่าเชื่อถือให้กับผู้ออกตราสารที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่หรือผู้บริหารที่มีประวัติหรือชื่อเสียงในทางลบทางด้านธรรมาภิบาลด้วย หลังจากนี้ค่ะทางด้านของกลต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการนัดประชุมความคืบหน้าเป็นประจำทุกเดือนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ และแต่ละองค์กรนั้นจะดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสตาร์ก็ สามจุดสี่หมื่นล้านบาท
อืม อืม
ทั้งในส่วนของหุ้นกู้ แล้วก็ในเรื่องของการทุจริตงบการเงินด้วย ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่รวมเรื่องของมูลค่าการตลาดหรือว่า
ค่ะ อืม
Market Cap ที่เสียไปตั้งแต่เกิดปัญหาสตาร์มาเลยนะคะคุณแพน
ใช่ อ่า นะคะ ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ที่เปิดช่องในเรื่องของการทำทุจริต แล้วก็สร้างความเสียหายให้ทั้งนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายย่อยเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นกรณีที่ต้องติดตามแล้วค่ะ และเดี๋ยวรายการของเราก็จะเอาความคืบหน้าต่างๆมาฝากกันด้วยนะคะ นี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ